ชีวิตยุคทันสมัยมันขาดมันหายเธอไม่เต็มสักที เจอใครที่เขาได้ดีก็วิ่งแข่งทันทีอยากจะเป็นเหมือนกัน ร้องหาดินฟ้าให้ช่วยดูเหมือนคนป่วยขอยาแก้ปวดเฉียบพลัน เงินทองมาตั้งกองอวดกันใครมากกว่ากันได้กลายเป็นคนดี เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจนะโยม เย็นเย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจของโยมปัญหามากมายปะปนชีวิตมันวุ่นวายสับสนจะยากดีมีจนก็ต้องนิมนต์หลวงตา หลวงตามหาชน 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 หลวงตามหาชน
เฮ้ยนั่นมันไอ้สัง
เฮ้ยนี่กำนันวินใช่นี่หว่าอยู่บ้านแทนที่จัดบ้านเอาชุดไปซัก
เอาชุดไปซักใช่ไหมพ่อ ลิเก มันไม่มีคนดูแล้ว
ผิดหวังในตัวมึงเหลือเกินไอ้ลูกแล้ว ไม่ยอมละ
ทับทิม ทำไมทับทิมต้องรู้สึกผิดกับเรื่องที่ทับทิมไม่ได้ทำอยู่เรื่อยเลยอะ เรื่องเล้งก็ทีนึงแล้ว คราวนี้ก็มาเรื่องเจิดอีก นี่เป็นผู้ใหญ่บ้านมันต้องรับผิดชอบชีวิตคนมากขนาดนี้เลยเหรอ
มันไม่ได้เกี่ยวกับหน้าที่ ไม่ได้เกี่ยวกับการเป็นผู้ใหญ่บ้าน แต่มันเป็นเรื่องของเพื่อนคนหนึ่งที่จะเป็นห่วงเพื่อน
ผมก็หวังว่า คงเป็นแค่เพื่อนนะ
หมวด
เฮ้ยหยุดนะเฮ้ยทับทิมหลบ ทับทิม
อย่าผมยอมแล้ว
เสียงปืนเมื่อกี้ของแกใช่ไหม แกยิงใคร บอกมา
เจิด
พ่อ
เจิด
ครับหลวงตาครับไอโซนนี้ก็จะเป็นโซนอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่หลวงตาครับ เอาอินเทอร์เน็ตมาไว้ในวัดเนี่ยมันจะเหมาะเหรือครับ
อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะถ้าเราใช้ให้มันเป็นมันก็มีประโยชน์ นี่เชื่อไหมหลวงตายังเคยเข้าไปใน Facebook ของท่านวอเลย
โอ้โหหลวงตาที่ทันสมัยจริงๆเลยนะครับ
อย่าให้ใครมาว่าหลวงตาเนี่ยเป็นพระล้าหลังไม่ได้ <laughs> แล้วนายกรู้ไหมว่าวัยรุ่นอินเทอร์เน็ตและเกมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แยกกันไม่ออก เข้าใจไหม จะให้เขาหลบหลบซ่อนๆเล่นกันมันก็เป็นแหล่งมั่วสุมทางที่ดีเราก็ให้กันเล่นกันอย่างเปิดเผยเลยหาคนมาแนะนำเขาเขาจะได้เล่นกันอย่างถูกทาง
หลวงตานี่ความคิดก้าวหน้าจริงๆเลยนะครับ
นี่ท่านนายกฝากดูแลความเรียบร้อยตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวหลวงตาไปดูยอดกับเนงเขาหน่อย
นิมนต์ครับ เอาเสีย เอาอะไรมาขายเนี่ย
นายก
นี่แล้วนายกครับ
เอามาดูก่อนมาดูก่อน
โอ้นี่โห
นี่โทรศัพท์มือถือใหม่เอี่ยมกริบเลย
โอ้ยเขาท่าไว้เรา โอ้
ยังไง
เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่
ดีเนี่ย
1,500ครับ อะไร
1,500ไปว่า1,500ยังไงแล้วเราจะเอากำไรจากที่ไหนละ1,500เนี่ย เยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ยราคาแค่1,500เองเหรอ
ไม่ใช่ราคา1,500รุ่น1,500รุ่น1,500มันก็มีเป็นพันๆเงี้ยแหละ
อ๋อชื่อรุ่นเอา
ใช่แต่ว่าราคาเขาเนี่ย5,000
5,000
ไม่แพงหรอกเพราะว่าตรงนี้เนี่ยสวยนะแรมเลยมีอยู่ตรงนี้ทุกอย่างครบเลย MP3 ได้ถ่ายรูปได้ ดูนี่อะไร
อะไร
ลำโพงดูเนี่ยเป็นตับเลย
โอ้ เออ
เสียงอย่างงานวัด
เข้าท่าเข้าท่า
สนใจไหมเนี่ย5,000 ซื้อไปเถอะคุ้มสุดๆนี่นะทำงานด้วยระบบ
5,000
Direct in Executive Action 300 Twin Cam 16 วาล์ว เนี่ย
โอ้เหรอระบบมันเยอะอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้โหเรียกว่าทำงานกัน
5,000 เลยเนี่ย
โอ้โหก้นขวิดเลยอ่ะ
ไอ้เขาท่าได้สักเครื่องก็ดีไอ้เครื่องเก่ามันจะเสียอยู่พอดี
เปลี่ยนเถอะเปลี่ยนเถอะไอ้รุ่นนี้คุ้มสุดๆแล้ว
แต่ว่า เอาตังค์ติดตัวมาแค่ 4,500 ติดไว้ก่อน500แล้วกัน นะ
คนกันเองนายกไม่เป็นไรหรอก 4,500 ก็ 4,500
เอาแค่นั้นเถอะ
อีก500ฉันลดให้
โอ้ ขอบคุณมากเลยเครื่องใหม่สักที เพียบเลย
เนน ทำอะไรอ่ะ ฮะ นี่ยกแค่ตัวเดียวเองเหรออย่าคิดว่าเป็นเนนแล้วจะอู้ได้นะ
ใครอู้ไอ้ยอดข้ายกเก้าอี้ของข้าอยู่
ยกเก้าอี้1 ชั่วโมงที่ผ่านมายกได้กี่ตัวถามจริง
2 ตัว เป็นเนนยกหนักไม่ได้มันผิดศีลเว้ย
สินบ้าอะไรเนนมีศีลแค่10 ข้อมีข้อไหนห้ามยกของหนักบ้างอ่ะ
เอ็งนั้นมันรู้ไม่จริงมันเป็นศีลแฝง
ไม่ต้องเนียนเลย
อยู่ตรงวงเล็บเอ็งอ่านหรือเปล่า
องเล็บบ้าเลยในศีลไม่มีหรอก
ทำไมฮะเอ็ง
ดูหลวงตาสิเนี่ยฮะ
โอ้ยมันหนักจังเนี่ย
ยกทีละตัวทีละตัว กินแรงอ่ะ
หมอก็ยังให้คำตอบไม่ได้ว่าจะฟื้นหรือเปล่า
ชีวิตคนเรามันสั้นนัก เราควรให้ความรักแก่กันก่อนที่มันจะสายเกินไป
หลวงตามหาชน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 
เป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่เป็นไร
ทับทิม เรายังไม่ได้เคลียร์กันเลยนะ
เคลียร์เรื่องอะไรเหรอหมวด
ทับทิม เราเป็นอะไรกันนะ
เรื่องเจิดใช่ไหม ทับทิมกับเจิดอะไม่ได้เป็นอะไรกันนะ
เรื่องนั้นผมไม่สนหรอก ผมสนความรู้สึกของทับทิมมากกว่า ว่าเราเป็นอะไรกัน ตลอดเวลาเนี่ย มีแต่ผมบอกรักทับทิมอยู่คนเดียว แต่ ผม ไม่เคยได้ยินจากปากทับทิมเลยสักครั้งเดียว ว่าทับทิม รักผม
มันสำคัญด้วยเหรอหมวด
สำคัญสิทับทิม
ก็ได้ ถ้ามันสำคัญนักแล้วก็
เฮ้ย
ทับทิม
ทำอะไรกันอยู่อะ ฮะ เป่าลูกโป่งเหรอมาช่วยเป่า <laughs> ทำกันเองนะไม่เป็นไรนะ
หมวดครับเห็นเสียมาทางนี้ไหม
ไอ้โย มาแกล้งกันทำไมฮะมาทะลุโบแตกตกใจหมดเรานี่แกล้งลูกบ้านะ
อ่ะ ไม่ต้องมาเฉยเปลี่ยนเรื่องเลย
อ้าว
ฮะ
เรื่องอะไรเนี่ยฮะนี่มีเรื่องอะไรเนี่ย
เรื่องอะไรก็โทรศัพท์มือถือแกไงแม่ดีทุกอย่างถ่ายรูปได้เป็นเครื่องคิดเลขได้ฟังเพลงได้จดโน้ตได้แต่เสียอย่างเดียวอ่ะ
เอ้ามันเสียตรงไหนเล่า
ก็มันโทรไม่ได้อะสิโว้ย พูดไปทางโน้นก็ไม่ได้ยินเสียงทางโน้นพูดมาก็ขาดหายเนี่ย
เอ้า มันก็ต้องดีอย่างเสียอย่างไง
เอ้าเฮ้ยแล้วทำไมจะต้องมาเสียอีกเครื่องที่ฉันใช้ด้วยเล่า
เอ้าไม่เคยได้ยินไงเล่าตาดีได้ตาร้ายเสียง
โอ้โหพูดงั้นได้ไงเอาเงินมาเลย
เอา
เอาเงินคืนมาเลยเอามาเลยเอาโทรศัพท์คืนไป
ว่าจะคืนได้ไงแล้วอ่อยเข้าปากช้างแล้วเอง
โอ้โห เฮ้ยอย่าหนีนะ
ตามมาเอง
เอาตังค์คืนมา
ตามมา
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ทิม เมื่อกี้ทับทิมจะบอกว่าอะไรนะที่กำลังจะพูดเมื่อกี้
ฉันจะบอกว่า ฉัน
ไอ้ยอด
อะไรนะครับ
อย่าหนีนะ
ทำไมอ่ะ
ฉันทนไม่ได้อีกต่อไปแล้วมีอะไรก็แกล้งแต่ท่านแกล้งแต่ท่านแกล้งทำไม
ดูเองพูด
ถือว่าเป็นเณรนะเว้ย
ไอ้ยอดแล้วที่แกล้งข้าล่ะข้าไม่เคยบ่นสักคำเลย
แกล้งเมื่อไหร่เณรพูดมาสิท่านแกล้งเมื่อไหร่วันนี้ฉันขอบาปฉันขอทำลายเณรฉันขอตกนรก
เอาไปเลย
ไม่ต้องละเอาไปก้มเลย
ไม่ต้อง เน่
ไปเลย
เน่เฮ้ย
ใจเย็นพี่ อุ้ยเณร นี่คือพลังหมัดที่ฉันจะโจมตี
เลยพลังหมัดเลยพลังหมัดเลย
อะไรอะไรกันฮะหยุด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  ทะเลาะกันอยู่ได้ มา ตามหลวงตามา
เฮ้ย
อะไรล่ะยอดทำไม
อะไรเนี่ย เดินเบียดทำไม
ใครเป็นใครเองระเบียดข้า
ก็นี่ไงก็เดินเหยียบเท้ามันอยู่เนี่ย
ก็เดินติดกันมาจะเบียดได้ไงวะ
เอาไหมเอาไหมคืนนี้เลยไหม
อะไร
มันไม่จบใช่ไหมกับเณรเนี่ย
แกเป็นหนี้ฉันอยู่
จะ
4,500
สินค้าซื้อแล้วไม่รับคืน
เบียดเป็นไง
เฮ้ย
500ยังมาจ่ายมา
ไม่คืนนี้
พอ พอ
ฮะ
นี่ยังไม่ฟื้นอีกเหรอ
หมอก็ยังให้คำตอบไม่ได้ว่าจะฟื้นหรือเปล่า
ชีวิตคนเราเนี่ยมันสั้นนัก เราจะรู้ไหมว่า เราจะอยู่ในโลกนี้คนละกี่ปี เราจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่มีใครรู้ล่วงหน้า ถ้าหากเราใช้เวลาอันแสนสั้นนี้ มัวหลับหลับตื่นตื่นอยู่ในความรัก โลภโกรธหลง เดี๋ยวก็หมั่นไส้คนนั้น เดี๋ยวก็ปลาบปลื้มคนนี้ โดยที่เราลืมไปว่า อะไรคือสิ่งที่ตนควรทำอย่างแท้จริง ลองคิดดูเถิด ว่าเราจะขาดทุนขนาดไหน คนเราเนี่ย ไม่มีใครดีพร้อม หรือเลวจนไม่มีทิฏฐิไปเสียทั้งหมดหรอก เราจะอยู่ในโลกกันคนละกี่ปี เดี๋ยวก็ล้มหายตายจากกันไปหมดแล้ว อย่าไปสนใจกับสิ่งที่ไร้สาระ อะไรควรทำก็รีบทำ แล้วก็ปล่อยวางเสียบ้าง ความโกรธความเกลียดนั้น มันไม่มีคุณค่าอะไรต่อชีวิตอันแสนน้อยนิดนี้เลย ดังนั้น เราควรให้ความรักแก่กัน ก่อนที่มันจะสายเกินไป
เจิด
ทิม เราเป็นอะไรกันนะ
หลวงตามหาชนหลวงตาหลวงตามหาชนหลวงตามหาชน
โอ้เน่หยุดเลย นี่ใจคอจะยกหมดนี่เลยเหรอ เดี๋ยวหลังก็เสียหรอกเนน
โอ้ยไม่เสียหรอกยอดเอ้ย มันไม่ได้หนักหนาอะไรนี่หว่า
ไม่ได้หรอกเนนอันนี้ดีกว่าจ้ะอันนี้เดี๋ยวฉันยกให้เองนะนะ
อย่าเลยยอดเอ้ยข้าไม่ค่อยได้ทำฉันยกเองอันนี้
ไม่ใช่เนนทำมาเยอะแล้วนะขอฉันทำบ้างดีกว่า
เนนขอแล้วกันยอด
ฉันไม่ให้อ่ะฉันอยากยก
ฉันก็อยากยก ปล่อยไปปล่อยให้ฉันยกเนนไอ้ยอดฉันปล่อย
ฉันยกเอง
เดี๋ยวอะไรกันเนี่ยโอ้โหเนี่ย หลวงตาเพิ่งสอนอยู่แยกๆทำไมไม่ยกไปด้วยกันเล่า
เออใช่ เดี๋ยวฉันนำเองนะเนน
เว้ยไม่ได้หรอกยอดฉันเป็นเนฉันขอตามละกัน
พูดไม่รู้เรื่องไงเนนฮะฉันขอนำแค่นี้ไม่ได้เหรอ
นี่
ในหัวใจแกมีศาสนาไหมเนนพูดแล้วก็ขอตาม
ฉันขอนำได้ไหม
ฟังเอางี้มันจะได้ลงตัวสักทีนะไม่เสียเปรียบได้เปรียบไอ้ยอด ต้องยอมเขาหน่อย
ครับ
แกนำ
ใช่ไงผมนำ
ให้เนนเขาตาม ส่วนเราต้องเป็นผู้ตามปล่อยให้มันนำ
ได้ครับ
ไป หนึ่ง
สอง
เอาไปให้หมดเนี่ย
นั่งเลยทีเดียวทีเดียวเลย
โอ้ย
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวข้าประคองให้เอา
โอ้เนน เนน
สองคนนี่จริงๆเลยวะ โอ้โหแล้ว เอา เสีย มาทำไมอ่ะ ถ้าทางมีพิรุธนะเนี่ย
ไม่มีพิรุธอะไรเขาหรอกคือแบบว่า
อะไร
เอาตังค์คืน
ไม่เป็นไร ไม่ต้องมันพอใช้ได้ถึงเสียงจะขาดขาดหายก็คิดว่าเล่นเกมบอกใบ้ทายคำก็แล้วกัน
ไม่เป็นไรนะรับไปเถอะมันไม่สบายใจโกหกไงฉันรับมาแค่1,500เอง
แล้วเอามาขายให้ฉัน 5,000 เนี่ยนะ
โอ้ยแล้วจะเสียงดังไปทำไมเล่าคนอื่นเขาได้ยินหรอกแต่ฉันปรับราคาลงมาแล้วนี่ไงนี่เอาตังค์มาคืนนี่ไง
เขาปรับลงเอาก็ดีดีดีแล้วค้าขายเอากำไรแต่พอควรเธอเสียนะ แต่ไม่ต้องหรอก
ฉันเองปากฉันก็บอกว่าฉันกลับตัวแล้วแต่ก็ยังทำผิดซ้ำๆซากๆฉันนี่มันแย่จริงเลยอะ
ไม่เป็นไรเสีย ก็ยังดีที่รู้ตัว ทำเลวมาทั้งชีวิตอยู่ๆจะให้หักดิบดีเลยมันยาก
เอ้นี่ด่าฉันมาเนี่ย
เปล่า
จริงนะ
นี่หูหาเรื่องหรือเปล่าเนี่ย
เอาไม่รับไปหน่อยเหรอ
ไม่เอา
เอาหน่อย
นี่ไงนี่ไง โทรศัพท์แกเนี่ยนะ เวลาสายเข้าเนี่ยมันดังดีจังเลยตั้งอยู่หลังบ้านก็ได้ยิน
รับ
แต่เวลารับแล้วมันไม่ค่อยได้ยินมันขาดหาย
รับดีๆกดแรง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล พูดดังๆไม่ค่อยได้ยินว่าใครเรา โทรศัพท์มันห่วย ห่วยไม่มากหรอกพอได้ยินพูดมา ไอ้เจอเด้อ มีอะไร ฮะ ชื้นก็เอาใส่กระด้งตากแดดไว้เดี๋ยวลาขึ้น ฮะ อ๋อ ไอ้สังฟื้นแล้วเหรอ
ฝากน้าวินบอกหลวงตาด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ พ่อครับ เจอดีใจมากๆเลยนะครับที่พ่อฟื้นแล้วอะ พ่อครับ ไอ้เจิดที่เป็นคนเลว ไอ้เจิดที่เป็นคนที่ต่อว่าพ่อ ทำไม่ดีกับพ่อ มันได้ตายลงไปแล้วนะครับ ต่อไปนี้ เจิดจะเป็นคนใหม่ พ่อให้โอกาสเจิดได้ตอบแทนพระคุณพ่อนะครับ พ่อยกโทษให้เจิดนะครับ
พ่อยกโทษให้แก ตั้งแต่พ่อฟื้นแล้วล่ะลูก
ตลอดเวลาเนี่ย มีแต่ผมบอกรักทับทิมอยู่คนเดียว ผมไม่เคยได้ยินจากปากทับทิมเลยสักครั้งเดียว ว่าทับทิม รักผม
มันสำคัญด้วยเหรอหมวด
อ๋อ ทับทิม ตกใจหมดเลย
ขวัญอ่อนจังนะ
แล้วมาเมื่อไหร่ไม่เห็นเรียกฉันเลย
ก็เห็นเล่น MV อยู่ก็เลยไม่อยากรบกวนความเท่
ไม่ต้องมาแซวเลย
กำลังคิดเรื่องนั้นอยู่เหรอ
เรื่องอะไร เปล่า ไม่ได้คิดเรื่องอะไรเลย
ก็หมวดกำลังคิดว่าทำไมฉันไม่เคยบอกรักหมวดสักคำเลย
ดูได้ไงผมไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลย ลืมไปหมดแล้ว
ถ้างั้นคิดเรื่องอะไรล่ะ
ก็ เรื่อง นี่ไง จับหมา ทับทิม
นี่มาจับฉันน่ะคิดว่าฉันเป็นหมาเหรอ
คือ ผมคิดเรื่องทับทิมนั่นแหละ
เชิญ
ขอโทษนะครับทิม
มีอะไรเหรอ
คือเรื่องที่เราคุยโทรศัพท์กัน เรียบร้อยไหม
อ๋อ เรียบร้อยสิอยู่ทางด้านนู้นอ่ะ
ชีวิตคนเรานั้นสั้นนักจะตายวันตายพรุ่งก็ยังไม่รู้จงปล่อยวางความโกรธเกลียดแล้วหันมาทำดีให้กันก่อนจะสายเกินไป
มาช่วยฉันคิดดีกว่าเอาตรงไหนเป็นที่ทำการรักษาการแทนเจ้าอาวาสดี
ใครให้เนนเป็นเหรอคะ
ไม่รู้เหรอว่าหลวงตาเขาออกธุดงค์แล้ว
หลวงตาออกธุดงค์นั่นเหรอ
แกทำแบบนี้ทำไมวะอะไรครับยอด
นับแต่วันนี้ไปนะเว้ยแกฉันขาดกัน ในเมื่อแกโยนความผิดให้กับฉัน ฉันก็จะจัดการกับแก
หลวงตามหาชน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 